เดี๋ยวต่อไปจะเป็นการจัดตารางกันนะคะจัดตารางการแข่งขัน ของ Fire Inferno นะคะ ที่จะมีการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จะทำการ จับฉลากกันว่าใครเจอใครจัดตารางกันว่าใครเจอใครวันไหนอะไรยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวรอสักครู่นะคะรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่วันนี้ดูการแข่งขันแบบภาพไม่ชัด แล้วก็ ดูแบบกระตุกนิดนึงคือตอนนี้เรากำลังแบบว่า ทดสอบเซิร์ฟเวอร์อยู่นะคะ มันก็เลย ไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ ไม่ค่อยเสถียรไม่ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อ่านแล้วก็ตลกเนาะ
อันไหนครับอ่านแล้วก็ตลก
ใน HonthTV เนี่ย
อะไรเนี่ย งงๆเนี่ย
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการจับฉลากจัดตารางกัน
ตอนนี้สำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูอยู่ครับอาจจะงงนิดนึงว่ามันคืออะไรครับเดี๋ยวเราจะขยายเข้าไปให้ดู นี่คือชื่อทีมทั้งหมดที่สมัคร ในทัวร์ ทัวร์นาเมนต์ Fire Inferno ทั้งหมด148ทีมนะครับ
ค่ะ
คือทั้งหมดได้ถูกเรียงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกด shuffle เพื่อสุ่ม
เราจะสุ่มกันทั้งหมดกี่ทีคะมุ้ย3ทีหรือเปล่า
ในรอบนี้ <coughs> เดี๋ยวขอความแน่ใจนิดนึงนะครับ
โอเค
เรา ต้องถามก่อนนะครับ โอเคครับ ในรอบนี้เราด้อมทั้งหมด3ครั้งก็คือพอ3ครั้งปุ๊บเราก็จะรู้กันทีว่าพรุ่งนี้ใครเจอใคร
ค่ะ
เราก็จะเริ่มแล้วนะครับครั้งที่1เริ่มกันเลยกดปั๊บ ตกลงนะครับ นี่คือครั้งที่1นะครับครั้งที่1เริ่มมาแล้วนะ ต่อไปเป็น ครั้งที่2
ค่ะ
ครั้งที่2นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับคือครั้งที่3เราก็จะได้ตารางจริงออกมาครับทีนี้ ปึ๊บ ครบแล้วนะครับ ทีนี้นะครับเราก็ได้ตารางออกมาแล้วไปดูกันนะครับ เห็นแล้วครับตอนนี้ตารางออกมาแล้วว่าใครเจอกับใคร
อืม
คนที่จะเข้าไปดูตารางนี่เข้าไปดูได้เลยนะครับ ในขณะนี้ครับ ที่ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ
ใครที่อยากรู้ว่าทีมของตัวเองนะคะ ลงไว้เจอกับใครในวันพรุ่งนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะในเว็บ
การแข่งขันก็จะเหมือนเดิมนะครับ มีการแข่งขัน7รอบ เพื่อหาผู้ชนะแล้วก็เก็บแต้ม
ค่ะ
นำไปรวมกับ ทัวร์นาเมนต์2ทัวร์นาเมนต์ที่จะเกิดขึ้นอีก เพื่อหา
ค่ะ
24 ทีมที่ดีที่สุด
ค่ะ
ไปแข่งในงาน TGS หรือ Thailand Game Show ที่จัดที่ไบเทคบางนาวันที่ เท่าไหร่ครับ ง
งง
งอ่ะ12 13 14อ่ะตอบให้อ่ะ ก็คือวันเด็กนั่นเองแหละ
อ่า
<laughs> วันเด็กครับ
นี่มุ้ยแกล้งเราหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> โอ้รู้อีกรู้ใจอีกบอกแกล้ง
มุ้ยจะมีความสุขบนวันความทุกข์ของฟ้านะวันเนี้ย
อ๋อครับขอโทษครับ <laughs> ตอนนี้ก็เข้ามาดูได้ครับ ลิงก์ HonFi เดี๋ยวเราก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ในเว็บบอร์ดหรือตรงหน้าตารางการแข่งนะครับ ตอนนี้ก็
ค่ะ
คิดว่าน่าจะรู้แล้วว่ารอบแรกเนี่ยจะมีใครบ้างครับ
ใช
ดูจากรอบ่แรกแล้ว ผมเห็นว่ามีอะไรเนี่ย SONE เจอกับ OFC มีซุนวูด้วยรอบแรก ซุนวูเจอกับ
อืม
W5 WC5 ครับ น่าสนใจเดียวครับ แล้วก็ Sorry เจอกับ AYZ2
อืม
อยุธยา ฟ้าใสดูอยู่หรือเปล่าครับ
ดูอยู่ค่ะ ดูอยู่ค่ะ
มีคู่ไหนน่าสนใจบ้างรอบแรก
รอบแรกก็น่าจะเป็นของซุนบูแหละนะ ที่เจอกันรอบแรกเลยเนาะทำไมวันนี้มาเจอกันรอบแรก แล้วก็มี IWW
IWW นี่มันทีมอะไรครับ
ก็นั่นน่ะสิ IWW เป็นทีมที่มาแยกจาก IW หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะอันนี้
อันนี้ ไม่แน่ใจครับไม่แน่ใจ
แล้วก็มี QMP เจอกับ
QMP
DZE Dead Zone
แล้วก็ทีมหนึ่งที่คิดนะว่าน่าสนใจ
แล้วก็ มี เมจิ
เมจิกใช่ไหมครับ
เมจิมิวเจอกับ H2O รอบแรกพรุ่งนี้นะคะ
แล้วก็อีกคนหนึ่งครับที่เป็นแชมป์ทัวร์ที่แล้วของเราก็คือ
ค่ะ
แชมป์ HOT Tournament นั่นก็คือ Mid OSP
ค่ะ
มารอบแรกเลยครับเจอกับ 2CTW หรือ ชิวชิว
ค่ะ
Teamwork
แล้วก็มี285 แอลกอฮอลิซึมเจอกับอะไรคะ SMG
เยอะมากครับต้องบอกผมก็ตาลายเหมือนกันนะ แล้วก็เบน285เหมือนกันครับ แต่อันนี้เป็น B 285เจอกับซูเปอร์แมน ยอดมนุษย์ เอาละครับ
ยอดมนุษย์ซูเปอร์แมน
วันนี้เราก็ยังไงต่อครับฟ้าใส
ยังไงก็ติดตามผลการแข่งขันของวันพรุ่งนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใน HonthTV เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ สำหรับการแข่งขันวันนี้แจกไปแล้วคนละ200 silver สบายใจไหมคะสำหรับ GM ของเราเขาสบายใจไหมที่แพ้แล้ว
ผมว่าเขาอยากแจกนะ
ใช่เขาอยากแจก เพราะว่ารอบแรกก็ชนะไปแล้วใช่ไหม
เราก็ ใช่เราก็จัดให้แจกเลยคือเราบอกทุกอย่างว่าเขาอยู่ไหน
ค่ะ
เอาละครับ
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่พรุ่งนี้เนาะ
ครับผม
โอเคค่ะ
ผมไม่ทราบครับก็ขอลาเพื่อนไปตรงนี้นะครับ
ค่ะฟ้าใสค่ะขอลาเพื่อนๆไปเหมือนกันนะคะ
ครับสวัสดีครับ